เอามามาเดี๋ยวฉันร้องทุกคนลุกขึ้นเต้นเรามีนาด ตูดที่ผิวหน่อย
ปะปุ้ยเราอ้วนอะเนาะเราก็เลยแบบขยับไม่ได้อะไรอะ
ไอ้เปิดเปิด music หน่อย ให้ห่างใจชายอยู่ใหญ่
เอาดูให้ดีต้อง
ด้วยนี่เขาลีลากันแยบแย่แย่แย่แยบแย่แย่
เอาโ
เอาโยเยโยไป
ย
เอาฮ่าฮ่าฮ่า
เอาดูให้ดีต้องมีใหม่มา
เฮ้ เวีย ฮา ขอเยี่ยมไกล สวรรค์สิสวรรค์ทำไรที่ไรโอบไหล น้องเรา เอาไฟนี้สวยว่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าลีลาทางความเรา
เอาไม่มีคนเต้นด้วยเหรอเนี่ย
เอาดูให้ดีต้องลีลากันนะ
สะบัดหน้าด้วย
โอ้โห โยเยโยไป
เอาไม่ไม่เอาแล้วเจ๊
เจ๊กิน
เอาเจ๊กินเลยค่ะเจ๊กินเลยเจ๊กินเลย
ดูให้ดีต้องมีใหม่มา
เอา
เอาแล้วพัง
ไปแล้ว
ถึงกับพังอีกรอบไปหมด
เอามันเป็นอะไรอีกอะ
มันพัง
เขาคงจะต้องให้ เอ้ากล่าวกล่าวคำอำลา
เดี๋ยวคำอำลา
มีคนกล่าวอะไรหน่อย
เชิญค่ะ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ปุ้ยกล่าว
อ่ะเชิญ
พี่ปุ้ยกล่าว
อันนี้จะ record ตลอดเวจนกว่าเราจะกลับบ้าน
อ่า
เดี๋ยวมึงก็ขายทิ้งแล้วมันก็หายไปวิดีโอเนี้ย
ไม่
ในฐานะที่วันนี้มาเลี้ยงส่ง
ในฐานะ
พี่สา ในฐานะน้องๆแล้วก็พี่ปุ้ยเดี๋ยวจะเริ่มจากพี่ปุ้ยก่อนดีกว่าเนาะว่าจะพูดอะไรถึงพี่สาแต่แต่บอกไว้ก่อนนะคืออันนี้คือไม่ใช่การจากลาเพราะว่าเดี๋ยวเราก็นัดกันอีกอืมอันนี้เลี้ยงส่งพอเป็นพิธี
กระซิกกระซิกทำไม จ้ะ
กรุบกรีบนี่คือแค่กรุบกรีบอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเชิญพี่ใหญ่ในกลุ่มก่อนนะคะพี่ปุ้ยค่ะ
อุ้ยค่ะ
อันนี้คือต้องการ ใส่ไม้ด้วยค่ะ
ส่งไป
ส่งไหม อยู่ในความสงบกันด้วย
ก็ ไม่ได้เตรียมคำพูดมานะ แต่ก็
อาจากใจค่ะไม่ไม่ไม่ต้องเตรียมเราไม่ต้องเตรียม
เออจากใจเลยนะก็พี่สาก็เป็นที่รักของน้องๆนะ ก็ ที่ เอ่อออกจากที่นี่ไปนะก็
อย่างนี้
ก็คือทุกคนก็คือต้อง มีทางเลือก มีทางเดินของตัวเองนะ ก็ขออวยพรให้สาโชคดีนะ
ค่ะ
ก็ยังไงก็เราก็เป็นเพื่อนกันตลอดไปนะ
ใช่
ค่ะ
จากวันนี้
จะมีเรา
จะมี
เราและนาย
อ่าอ่าต่อไปพี่ พี่โอนะคะเป็นเป็นพี่สองค่ะพี่สองรองพี่ปุ้ย
นอกจากที่พี่สาจะได้ไปเจอที่ทำงานใหม่แล้วก็ขอให้เจอผู้ชาย
จ้า
สมดั่งความปรารถนา
โอเค thank you
ขอให้ได้ขอให้โดน
จ้า thank you
พี่ขวัญเมื่อกี้เราขอโทษแล้วเราข้ามเธอไปว่าเธอยังเด็ก
ยังเด็กอยู่ไงเราก็เออ
ยังเด็กอยู่
มาก ก็ ขอบคุณพี่สานะคะ เป็นพี่สาวที่แสนดีเป็นเพื่อนที่แสนดีและน่ารัก
อันแน่นอน จ้ะ
ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่ด้วยกันมาเนาะหนูขอบคุณพี่จริงๆ แล้วก็ ยังไงเจอกันที่ไหนก็ทักทายโบกมือให้
นี่
กับคุณเปิ้ลนะ
ไม่อยากจะเจอไหม
วันแรกที่เจอกันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น จำได้ไหม
พี่สาหนูก็ยังจำได้อยู่นะคะ
หยิบกระเป๋า
ว่าตอนนั้นน่ะพี่ไป ที ยู ดับเบิลยู อ่ะ พี่หยิบกระเป๋าหนูไปนะ หนูกำลังจะไปประชุมนครชัยศรีนะคะ แต่พี่คว้ากระเป๋าหนูขึ้นรถไปแล้วหนูพี่คะพี่คะกระเป๋าหนูค่ะ แต่จำวันนั้นได้ดีเนาะพี่สา
เออโอเคใช่เราก็รู้จักตั้งแต่วันนั้นใช่ไหมเออ
ขอบคุณพี่สานะคะ จ้ะขอบคุณพี่สานะคะ
จ้า
น้อง
นู่น
อ่ะไม่เป็นไรเงียบก็ได้อ่ะเฮียเฮีย
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยว่าอีสานเด้อเดี๋ยวเรามีล่ามล่ามอยากทำงาน
อ่ะเฮีย
โตมีอย่าง
ก็ไม่มีอะไรมาก
อ่า
ก็มีอย่างหลาย
อ่า
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ
ก็อยากจะบอกว่า
ก็อยากจะพูดแค่นั้นแหละ
ได้
ไม่
ไม่ไม่ไม่เอาเอาแทนแล้วกัน
เล่าไง เออ
ก็จำ
ระวังตกราวนะคะเฮีย
จำไม่ได้นะว่ารู้จักกับพี่สาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ว่าเท่าที่จำได้ก็คือสนิทแล้วเนาะ
ฉันรู้ว่าแกอยู่ทีมป้าตุ๊ก
ได้แล้วเบื้องต้นนะคะ
ต้น ปิดไมค์นะน้ำค้างฟังงาน
โอเค
ก็ นะคะ
เออ
อ่ะดีขึ้นนะดีขึ้นนะ
ค่ะ อย่าสั่นเนี่ย
มันตื้นตันใจอ่ะ
อย่าสั่นเอา
ไป
ค่ะ ตั้งแต่ที่ที่ที่รู้จักกันในแก๊งเนาะพี่สาก็
ไป
ทั้งด่าทั้งดุทั้งว่า
อ่า
ถึงแม้การทำงานอาจจะไม่ได้ร่วมกันเนาะพี่สาแต่ว่าก็มี
ไอ้เขา
เฮ้ย
เขากำลังซึ้งอยู่
เขากำลังซึ้งอยู่ ก็ได้อะไรหลายอย่างนะคะที่พี่ที่พี่สอน นะยังจำได้อยู่เสมอ อย่าไปนินทาเรื่องส่วนตัวเขา นินทาแต่เรื่องงานก็พอ อย่าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเขาจำจำได้จนทุกวันนี้นะคะก็เดี๋ยวเส้นทางใหม่ที่พี่กำลังจะเดินนี้ก็อาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะแต่ก็ขอให้พี่สาฝ่าฟันไป
พี่เตรียมอีโต้ไปแล้วขา
อ่าให้ให้ถึงที่สุดนะ
ขาไม่ดำฟันแม่งเลยมันจะฟันพี่ก็ไม่รู้
โชคดีพี่โชคดีเดี๋ยวก็กลับมาเจอกันอีกทีค่ะ
พี่เจี๊ยบ อ๋อเดี๋ยวลืมไปวันนี้เดี๋ยวก่อนนะวันนี้ที่เลี้ยงส่งคือเลี้ยงพร้อมวันเกิดยี่สิบสามด้วยนะคือควบควบกันเลยเราเราลืมแจ้งว่าเราควบกัน
อุ้ยแล้วเราไม่มีเค้กอ่ะ
โอ้โหขาดทุนนะโอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเค้กตามไปเป่าทีหลังแต่นี้คือปาร์ตี้กันก่อนไงเดี๋ยวเค้กตามไปเป่าทีหลังเราลืมแจ้งเดี๋ยวก็แบบเฮ้ยวันเกิดกูอ่ะเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วเลี้ยงไปแล้วรวมกันรวมกัน
เออ เดี๋ยว เฮ้ยวันเกิดกูว่าไงวะ
น่ะเห็นไหมล่ะดีที่แจ้งไว้ก่อน
อะไรวะขาดทุนว่ะลุงนี้ลุงนี้ออกมิถุนาก็ดีอ่ะ ได้กินสองครั้งอ่ะ
อ้าวหายไปไหนวะ
หน่อยก็เอามุกมีมุก
แหม นานๆทีมุก ก็พี่สาอายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
อ้าวถามสามห้าเนาะประมาณนั้น
ไม่ต้องบอกเนาะไม่ต้องบอกอายุมากขึ้นเนาะพี่เนาะ
จ้ะเท่าไหร่นะสามห้า
ก็ เฮ้ยรุ่นเดียวกับหนูเหรอเฮ้ยสา
เฮ้ยว่าไงเจี๊ยบเพื่อนกัน เพื่อนกันเล่นกัน
ก็รักษาสุขภาพด้วยเนาะอายุมากขึ้นเลยเหมือนกันกับเจี๊ยบทุกคนเลย
จ้าขอบใจมาก
ตอนนี้หลักไหนแล้วไม่รู้
นะ
อยากจะถูกแต่หวยแล้ว
วันนี้หวยก็ไม่ถูก
แสดงว่า แสดงว่าแก่แล้ว
หวยก็ไม่ถูก
แล้วเธอโดนไปเท่าไหร่วันนี้
อู้หลาย
แล้วก็ขอให้พี่สาเจริญเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยแล้วกันพี่
โอ้ยขอบใจมากรัก
เจริญ
จ้า
thank you
เติบโต
ชีวิต
เยี่ยม
เจริญเติบโต
เจริญเจริญ
เจริญเติบโตเจริญเติบโตเจริญเติบโต
โต โต
อ่ะ
จ้ะแล้วก็เจอกันเนาะพี่เนาะก็คือทักทาย
จ้ะใช่ ทักทายพี่อยากจะไม่
เจอกันงานบวชช่อ
งานบวชพี่ชอบ งานบวช งานบวชพี่จะบ้าพี่จะเคลียร์งานแล้วก็มางานบวชช่อ
จ้ะ ก็คิดถึงแล้วก็ห่วงใยเสมอนะพี่อ่ะโอ
Thank you
เค
Thank you very much
จ้า
ถึงเราแล้วก็ ไม่มีอะไรมากเพราะว่าก็คุยกับพี่สาตลอด
อ่ะยังไม่มีอะไรมากไง
แต่อยากจะบอกว่าพี่สาไม่อยู่จะพาแม่พี่สาไปขอหวย นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกไว้
จ้าจ้าวันนี้เขาก็
ยังไงก็ขอให้พี่รักษาสุขภาพอย่าพูดให้ซึ้งไง ดูแล
จ้า
ค่ะอ่ะต่อไปน้องนิดน้องนิด
อ่ะ ไปนี่มัน
พี่สาวไปเนปาลเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวนี้
ไม่ทำแล้วไม่ส่งไม่ตอนนี้กำลัง after shock อยู่
สานิดก็รู้จักนิสาตั้งแต่
อ้าวเดี๋ยวนี้แบตจะหมด
อ้าวแบตเตอรี่หมด
โอ้โหเดี๋ยวไม่ครบคน
โอเค ตั้งแต่เมื่อไหร่นะออฟฟิศกรุงเทพ
เออแต่ว่าที่กรุงเทพใช่
พี่สามา ทำไมยายคนนี้โหดจังวะ
มันตามภาพกูเนี่ย อยากขอบคุณพี่สาเนาะมันคือพี่สาเหมือนทำอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรสอนนิดเป็นมือตั้งแต่แรกเลยยูนิโคห้าทุ่มเที่ยงคืน
ตั้งแต่
ยังขี้เหร่อยู่อ่ะ
ใช่
ตอนนี้สวยแล้ว
สวยแล้วใช่
ขอบคุณค่ะพี่สาขอให้พี่สาโชคดีค่ะ
thank you มาที่อยากพูด
แล้วก็ให้ผอมๆเร็วๆนะ
เนี่ย
จะต้อง
เราอยู่จะใส่เดรสกับส้นสูงไม่ได้
จะต้นผัก
พี่พี่หมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้านัดเป็นเดอะสตาร์จะไม่ได้บวชจากป้า
ตรงนี้มันร้อนไงเธอ
มามาเดี๋ยวไปบอกมาทางนี้ เอาหมดยัง
ยางยาว
นี้มันยังเห็นใช่ไหมที่ชมพู
ต้องพูดยาว
สองไม้ควบไปเลย
ต้องพูดยาวอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูดิดูทั้งหมดอ่ะ
วันนี้วันนี้วันที่สิบหกนะคะ
วันหวยออก
วันหวยออกแล้วก็ทุกคนก็นั่งหงอยกันเพราะหวยกินแล้วก็พอดีมาเลี้ยงส่งนะคะก็
น้ำตาจะไหล
ไม่ต้องซึ้งไม่ต้องซึ้งอย่าซึ้งอย่าซึ้ง
แดง
พี่แสดงพี่ขวัญนะขวัญนะพี่แสดง
ก็คือแบบดีใจ
โอ้ยร้องไห้ หนูไม่ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ร้องเลยนะมาวันนี้ คืออันอันอันน้ำตานี่คือไม่ได้ว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอกัน ขวัญนะกรุณากรุณาพ่อลง ก็คือซาบซึ้งแล้วก็ตื้นใจอะนะที่น้องๆให้ความเคารพแล้วก็เออรู้นิสัยว่าพี่เป็นคนแบบไหน คือจริงๆอ่ะคนเราอย่างที่บอกมันมันมันมีอนาคตที่จะต้องไปนะ ก็คืออย่างที่บอกทุกคนบอกว่าเอ้ยเราไม่ได้เป็นการจากลา แต่ยังไงถ้ามีโอกาสพี่ก็จะแวะมา หาน้องๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกแหละโอกาสของคนมามันมันคือมันไม่บอกว่ามันจะมาปีนี้มันจะมาปีไหน นะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลแกงยี่สิบต่อไปนะขอให้ถูกหวยขอให้รวยขอให้เจริญก้าวหน้าในที่ในหน้าที่การงานทุกคนนะขอบคุณมาก นะ แล้วขอขอให้ทุกคนผอมๆจะได้ใส่เดรสแล้วก็ส้นสูงแล้วคราวหน้าเรามาปาร์ตี้กันเราก็เราก็จะไม่มาใส่กางเกงยีนเสื้อยืดเนาะจะใส่ชุดเดรสรองเท้าส้นสูงขนตางอนคิ้วโก่งปากแดง
เฮียจะใส่ชุดอะไร
ไม่ครั้งต่อไปถ้าเรานัดปาร์ตี้กันเราจะต้องมีธีมไม่ใช่มาแบบอะไรกันอะไรกันอย่างนี้เนาะมันจะได้แต่ละปีเลยเออปีนี้เป็นยังไงปีนี้เป็นยังไงนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นกันขอบคุณมาก
เย้ ภูมิใจก็เวส
มันก็ไม่ใช่มีเมียคนเดียวที่กลุ่มใจเนาะ
เอาจ้ะจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
จบแล้ว
เขาสูญเสียน้ำไปครึ่งขัน
เฮ้ยไม่เป็นไรเรามีวิดีโออัดไว้
โอ้ยไม่ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลย
โอ้ย
เพราะว่าก็เจอแต่ฟองน้ำ
ออก
ดูดิแป๊ดขึ้นมาเลย
ออกอากาศอยู่นะเนี่ยนุช
โอเค
ออกอากาศอยู่นะ
ออกอากาศ
พี่นุชพูดเสริม
เอ้า
บ๊ายบายเอาบ๊ายบายทุกคนบ๊าย
อ้าว จบ
บ๊ายบา
บาย
ย
เจอกันงานบวชช่อ
จ้า